ท่านผู้ฟังทั้งหลาย รายการธรรมะสำหรับวันนี้ จะได้พูดเรื่องมงคลต่อจากที่ได้พูดมาแล้ว <coughs> ถึงมงคลว่ามาตาปิตุปัฏฐานัง พุทธทารัสสังโฆ อนาคุลาจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมัง เป็นมงคลสามประการด้วยกันแต่จะพูดไปทีละข้อ กลุ่มหนึ่งนี้มีมงคลสามข้อ ข้อนี้มีคำว่ามาตาปิตุปัฏฐานัง เป็นที่หนึ่ง มาตาปิตุปัฏฐานังนั้น ท่านที่ไม่ชำนาญในทางภาษาบาลีก็พอจะเดาได้ ว่าได้แก่การปฏิบัติบำรุงมารดาบิดา โดยภาษาบาลีหรือผู้ที่ชำนาญทางภาษาบาลี ก็ทราบได้แน่ชัด ว่า ได้แก่การบำรุงหรือการตอบแทนบุญคุณของมารดาบิดา การปฏิบัติบำรุงมารดาบิดา หรือการตอบแทนบุญคุณของมารดาบิดานั้น ย่อมทำได้ หลายวิธี แต่จะได้พูดไปตามลำดับเรื่องเสียก่อน มารดาบิดานั้น เป็นผู้มีพระคุณ ต่อบุตรธิดาเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งท่านทั้งหลายก็ทราบกันอยู่โดยทั่วไป ในทางพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าทรงยกย่องมารดาบิดา ไว้ในฐานะที่สูง ดังที่ปรากฏอยู่ในสัพพมสูตรเป็นต้นว่า มารดาบิดาผู้อนุเคราะห์ต่อบุตรธิดา ชื่อว่าเป็นพระพรหมของ บุตรธิดา ชื่อว่าเป็นอาจารย์คนแรกของบุตรธิดา และชื่อว่า <coughs> เป็นอาหุนยบุคคล หรือเป็นดุจพระอรหันต์ของบุตรธิดา จะได้ พูดถึงเรื่องนี้ไปตามลำดับเพื่อเห็นความสำคัญว่ามีบุญคุณอย่างไร มารดาบิดานั้น นอกจากเป็นผู้ให้กำเนิด โดยทั่วไปที่รู้กันอยู่แล้ว ที่สำคัญยิ่งนั้นก็คือมีคุณธรรมอยู่ในใจ คุณธรรมที่มีอยู่ในใจ ของมารดาบิดานั่นแหละ เป็นเครื่องทำให้มารดาบิดา เป็นผู้ มีความสำคัญต่อชีวิตของบุตรธิดา สามารถที่จะชุบเลี้ยงบุตรธิดา และสามารถที่จะทำอะไรก็ได้เพื่อบุตรธิดา มารดาบิดานั้น <coughs> พระพุทธเจ้าตรัสเรียกว่าพระพรหม พระพรหมในศาสนาพราหมณ์ ซึ่งเป็นศาสนาเก่าแก่ มีก่อนศาสนาพุทธ มีมาเป็นเวลาช้านานได้สอนว่า พระพรหมนั้นเป็นผู้บันดาล ให้ชีวิตของคนเป็นไปอย่างไรก็ได้ จึงเรียกว่าพระพรหมผู้บันดาล แต่เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว พระองค์ได้ตรัส ว่ามารดาบิดานั่นแหละ ชื่อว่าเป็นพระพรหมของบุตรธิดา ที่ชื่อว่าเป็นพระพรหมของบุตรธิดา ก็เพราะท่านมีพรหมวิหารธรรมสี่ประการ พรหมวิหารธรรมสี่ประการนั้นคือ เมตตาประการหนึ่ง กรุณาประการหนึ่ง มุทิตาประการหนึ่งและอุเบกขาประการหนึ่ง กรุณาเมตตานั้น ท่านทั้งหลายก็ทราบกันอยู่ดีว่า มีความหมายอย่างไร แต่ว่าจะพูด ตามข้อที่ปรากฏตามเรื่องที่ปรากฏอยู่ในจิตใจของมารดาบิดา ซึ่งท่านทั้งหลายก็สามารถสังเกตเห็นได้ มารดาบิดานั้นมีเมตตาคือความรัก ต่อชีวิตของบุตรธิดาเป็นอย่างยิ่ง ไม่มีอะไรที่จะรักเทียมเท่ากับชีวิตของบุตรธิดา แม้จะมีเงินทองมากมายสักแค่ไหนเพียงใดก็ไม่สำคัญ สำคัญอยู่ที่ชีวิตของบุตรธิดา ชีวิตของบุตรธิดาจึงมีความสำคัญเหนือทรัพย์สินเงินทอง เหนือแก้วแหวนเงินทอง เหนือสารพัดสมบัติที่อย่างทุกอย่างที่มี มารดาบิดามีความรู้สึกต่อชีวิตของลูกอย่างนี้ จึงเรียกว่ารักชีวิตของลูก มากกว่าชีวิตของท่าน แม้แต่ชีวิตของท่านเองท่านก็สามารถที่จะเสียสละได้ เพื่อบุตรธิดา ในเวลาที่ ท่านชุบเลี้ยงบุตรธิดานั้นท่านได้ไม่ได้คิดห่วง ถึงชีวิตของท่านเอง ท่านห่วงชีวิตของบุตรธิดาเป็นสำคัญ เกรงไปว่าบุตรธิดาจะไม่ได้รับการชุบเลี้ยงอย่างเต็มที่ เกรงไปว่าบุตรธิดานั้นจะ ไม่สบายจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ความรู้สึกของท่านนั้น ต้องการที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง แก่ชีวิต ของบุตรธิดา ความรักทั้งหลายบรรดามี ท่านก็ทุ่มเท ไปที่บุตรธิดาหมด จะรักอะไรก็ไม่เท่ากับรักบุตรธิดาดังกล่าวมาแล้วข้างต้น ความรักอย่างนี้แหละที่เป็นเมตตา รัก เกินไปกว่าชีวิตของท่านเองที่โดยซ้ำไป จึงเรียกว่าเมตตา หรือพรหมวิหารธรรมข้อที่หนึ่ง ที่มีอยู่ในจิตใจของท่านผู้เป็นมารดาบิดา ท่านผู้เป็นมารดาบิดามีความรู้สึกในจิตใจอย่างนี้แหละ เป็นความรักหรือเป็นเมตตาประการหนึ่ง ประการที่สองกรุณา ความรู้สึกเป็นห่วงเป็นใย มารดาบิดานั่นเป็นห่วงเป็นใยบุตรธิดาเป็นอย่างยิ่ง ไม่มีอะไรที่จะเป็นห่วงเป็นใยมากไปกว่าชีวิตของบุตรธิดา คล้ายๆกับข้อที่หนึ่งคือเมตตา แก้แหวนเงินทองนั้น ก็หวงแหน แต่ก็ไม่หวงแหนเท่ากับชีวิตของบุตรธิดา ชีวิตของตนเองก็หวงแหน แต่ก็ไม่หวงแหนเกินไปกว่าชีวิตของบุตรธิดา ความหวงแหนอย่างนี้ เป็นความเป็นห่วงเป็นใย รู้สึกเป็นห่วงเป็นใยในชีวิตของลูก แม้ท่าน จะชุบเลี้ยงบุตรธิดาจนเติบใหญ่ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ไปแล้วมีอายุมากไปแล้ว ท่านก็ยังเป็นห่วงอยู่อย่างนั้นแหละ เรียกว่าแม่เป็นห่วงลูกหรือว่าพ่อเป็นห่วงลูก เป็นห่วงจนกระทั่งลูกนั้นรู้สึกรำคาญ เพราะว่าเป็นห่วงเกินไป แต่ว่าลูกๆที่เข้าใจถึงจิตใจของมารดาบิดาย่อมจะทราบกันดีว่าเป็นเรื่องธรรมดาของมารดาบิดาท่านต้องจะเป็นห่วงอย่างนั้น <coughs> คือเป็นห่วงชีวิตของบุตรธิดานั่นเอง เป็นห่วงจนกระทั่งว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับ ในเวลาใดที่เกิดความห่วงบุตรธิดาขึ้นมาแล้ว ในเวลานั้นๆก็กินไม่ได้นอนไม่หลับ จะกินก็ไม่สะดวก จะนอนก็ไม่สะดวก กลายเป็นกินไม่ได้นอนไม่หลับไปก็เพราะ ระลึกถึงแต่บุตรธิดานั่นเองเป็นสำคัญ ด้วยความเป็นห่วงคือกรุณานั่นเอง ที่มีอยู่ในใจของท่าน ท่านจึงเป็นห่วงชีวิตของบุตรธิดามากกว่าชีวิตของท่าน แม้ท่านจะผายผอม แม้ท่านจะมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนอย่างไร แต่ว่าจิตใจที่พะวงกังวล ถึงบุตรธิดานั้น ก็ยังเป็นจิตใจที่กังวลอยู่มาก ความกังวลความเป็นห่วงเป็นใย อย่างนี้แหละ มารดาบิดาจึงกล่าวได้ว่ามีจิตใจสูง จะหาคนที่มีความเป็นห่วงเป็นใยต่อชีวิตของ ผู้อื่นเหมือนกับมารดาบิดานั้นไม่มีแล้ว มารดาบิดานั่นแหละเป็นผู้ที่เป็นห่วงเป็นใยต่อชีวิตของบุตรธิดา มากสูงสุด ไม่มีใครเสมอเหมือนพระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสว่ามารดาบิดาเป็นพระพรหมของบุตรธิดาเพราะมีคุณธรรมที่สูงส่ง ประการที่สามมุทิตา คือความพลอยยินดี ความอิ่มเอิบใจดีอกดีใจชื่นใจเบิกบานใจ ในพระบุตรธิดา ในเมื่อบุตรเจริญรุ่งเรืองไปอย่างไรก็ตาม มารดาบิดาก็จะมีความดีอกดีใจ แม้แต่เจริญกายเจริญวัยจะสังเกตเห็นได้ว่ามารดาบิดานั้น มีความดีใจมีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง แม้บุตรธิดา จะ แสดงอาการอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่ไม่สามารถจะให้บุคคลผู้อื่นยอมรับได้ แต่สำหรับมารดาบิดาและยอมรับได้ ไม่รู้สึกรังเกียจ ไม่รู้สึกว่าจะเป็น สิ่งที่ไม่น่าพอใจ มารดาบิดามีความอิ่มใจมีความสบายใจ มีความเบิกบานใจอยู่เสมอ เพราะฉะนั้น ในเวลาที่ลูกของท่านเจริญเติบโตไปในทางใดก็ตาม แม้แต่การสอบไล่ได้เวลาเรียนหนังสือ ท่านก็มีความอิ่มเอิบใจมีความสบายใจ สบายใจคิดว่าบุตรธิดานั้น สอบได้ไล่ได้แล้ว เรียนก้าวหน้าไปแล้วท่านก็ดีอกดีใจของท่าน ยิ่งเจริญไปเท่าไหร่ท่านก็ยิ่งดีใจเท่านั้น คำว่าตระหนี่ต่อ สิ่งต่างๆสำหรับลูกแล้วมารดาบิดาไม่มี มีแต่ความชื่นใจสบายใจอย่างเดียวเท่านั้น เมื่อเห็นลูกสบายอกสบายใจเมื่อเห็นลูกเจริญ งอกงามมารดาบิดาก็พลอยสบายใจพลอยเจริญงอกงามไปด้วย ความรู้สึกของท่านเป็นอย่างนี้แหละจึงเรียกว่ามีมุทิตา มุทิตาคือคุณธรรม ที่สำคัญที่มีอยู่ในจิตใจของมารดาบิดา จึงเป็นเหตุให้มารดาบิดาได้รับชื่อว่าเป็นพระพรหมของบุตรธิดา และประการที่สุดท้ายอุเบกขาคือความวางเฉย เมื่อท่านไม่สามารถที่จะทำอะไรได้แล้ว ท่านก็พยายามประคับประคอง ชีวิตของท่านไม่ต้องการที่จะให้เกิดเป็นความเดือดร้อนแก่บุตรธิดา แม้แต่การรับประทานอาหารท่านก็ไม่อยากให้เป็นภาระของบุตรธิดา ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับชีวิตของท่าน ไม่อยากที่จะให้ บุตรธิดาเป็นภาระแต่อย่างใด แม้ความทุกข์ของท่านเองที่ท่านมีก็ไม่อยากที่จะให้ลูกได้รับรู้เพราะอะไร เพราะเกรงไปว่าถ้าลูกรู้เข้าแล้วก็จะพลอยทุกข์ไปกับแม่ จะพลอยทุกข์ไปกับพ่อ ท่านจึงพยายามข่มไว้ ทำเหมือนดูเหมือนเฉยไม่มีอะไร เหมือนกับไม่มีอะไรแต่แท้ที่จริงนั้นท่านมีอยู่ แต่ใช้อุเบกขาธรรมยับยั้งไว้เป็นเหตุให้ท่านไม่แสดงออกมา ให้ลูกได้รู้ได้เห็น ได้รับรู้รับทราบว่าในจิตใจของมารดาบิดานั้นเป็นอย่างไร ท่านปฏิบัติของท่านได้ทุกอย่าง ดังที่ยกตัวอย่างมาแล้วข้างต้น จึงกล่าวได้ว่ามารดาบิดานั้น มีธรรมะที่สำคัญอีกข้อหนึ่งคืออุเบกขา ประจำชีวิตของท่าน เพราะเหตุนั้นแลมารดาบิดาจึงได้ชื่อว่าเป็นพระพรหมของบุตรธิดา พระพุทธเจ้าตรัสเรียกว่าเป็นพระพรหมของบุตรธิดา เพราะเป็นผู้บันดาลชีวิตของลูกจริงๆ ท่านไม่มีเสแสร้งแกล้งว่า แต่ว่า เป็นการทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อลูก ด้วยน้ำใจที่สูงส่ง ดังที่กล่าวมาแล้ว ท่านจึงชื่อว่าเป็นพระพรหม ยอดสูงสุดของในประจำชีวิต ของบุตรธิดาดังนี้ ท่านทั้งหลายผู้ติดตามฟังก็จะทราบได้ว่ากำลังพูดเรื่องมงคล เพราะว่าการปฏิบัติบำรุงมารดาบิดา ได้พูดถึงความดีของมารดาบิดาเสียก่อน แล้วจะพูดถึงการปฏิบัติบำรุง ได้พูดไปบ้างแล้วถึงเรื่องมารดาบิดาชื่อว่าเป็นพระพรหมของบุตรธิดาประการหนึ่ง ประการที่สองมารดาบิดาชื่อว่าเป็น อาจารย์คนแรกของบุตรธิดา ครูบาอาจารย์นั้นมีความสำคัญต่อชีวิตอย่างไร ท่านทั้งหลายก็ทราบกันอยู่โดยทั่วไป ถ้าหากว่าขาดครูบาอาจารย์เสียแล้วก็เท่ากับว่า ขาดผู้ที่จะให้ความรู้ในด้านต่างๆ แม้ในปัจจุบันนี้จะมีความรู้สึกกันว่า ครูบาอาจารย์นั้นก็ทำงานเพื่อเงินเดือน จนกระทั่งเรียกกันว่าเหมือนกับเรือจ้าง พอที่ จะอาศัยได้แต่ชั่วระยะ เวลาที่จะข้ามฟากข้ามฝั่งเท่านั้น พอข้ามฟากข้ามฝั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเรือจ้างก็ไม่มีความหมายอะไร ครูบาอาจารย์ก็เช่นเดียวกันอย่างนั้น เกิดความรู้สึกว่าครูบาอาจารย์ไม่มีความสำคัญ แม้ถึงอย่างนั้นก็ตามแต่ว่า โดยความจริงแล้วครูบาอาจารย์นั้นมีความสำคัญอยู่มาก มารดาบิดาชื่อว่าเป็นอาจารย์คนแรกของบุตรธิดา ที่พระพุทธเจ้าตรัสเรียกว่าเป็นอาจารย์คนแรกก็เพราะว่า มารดาบิดาเป็นผู้สั่งเป็นผู้สอนเป็นคนแรก แม้ท่านจะไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนมากมาย แต่ว่าความรู้พอที่จะสอนบุตรธิดานั้นท่านมีอยู่ ท่านสามารถที่